กลายเป็นประเด็นดราม่าที่บอกเลยว่าระอุมากๆสำหรับการย้ายสังกัดของทางเชอรี่ปิยพรค่ะ บ้างก็บอกว่ามีดีลลับบ้างก็บอกว่าเป็นการซื้อตัวศิลปินบ้างก็บอกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัว แต่สุดท้ายก็ไปขึ้นวงอื่นทั้งๆที่ลงจากวงเสียงแจ๋วยังไม่ถึงวันด้วยซ้ำกลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมาล่าสุดทางผู้บริหารวงเสียงแจ๋วพี่แต้วสุกัญญาและทางผู้บริหารวงเกรียงไกรนั่นก็คือบอสตั้มได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากดราม่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องย้อนไปก่อนนะคะ หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาทางเชอรี่ปิยพรได้มีการออกมาประกาศยุติบทบาทการเป็นนักแสดงศิลปินของวงเสียงแจ๋วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ในเมื่อวานที่ผ่านมานะคะทางเชอรี่บอกว่าเชอรี่มาขอลา ไม่ได้ไปต่อกับวงหมอลำเสียงแจ๋วด้วยเหตุผลส่วนตัว เชอรี่ต้องขอขอบคุณพี่แต้วแล้วก็พี่หญิงที่เข้าใจและเมตตาเสมอสิ่งใดที่ล่วงเกินกายวาจาเชอรี่ก็ต้องขอขมาขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็เป็นการออกมา แล้วก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆของวงเสียงแจ๋วเชอรี่ ก็ยังคงมีมิตรภาพดีๆต่อกันตลอดไปนะคะ ทุกคนหนูยังคงทำงานตั้งใจทำงานในเส้นทางหมอลำต่อ ฝากแฟนๆติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วคนก็จ้องประเด็นไปหาวงเกรียงไกรเพราะว่าเกรียงไกรเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าเตรียมเปิดตัวนางเอกประจำวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นะคะ ทุกคน และช่วงเช้าที่ผ่านมาเกรียงไกรก็ได้มีการออกมาโพสต์ เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยความภาคภูมิใจและยืนยันนะคะ ทุกคนว่าเชอรี่ปิยพรจะขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำสาวเสียงดีประจำวงเกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะ จึงทำให้แฟนๆเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ บอกว่าเชอรี่ทำไมถึงเป็นนางเอกร้อยวงขนาดนี้ วงเสียงแจ๋วยังไม่เปิดฤดูกาลด้วยซ้ำนะคะกับหวนกลับมาสู่วงการหมอลำแต่กลับกลายเป็นว่าอยู่ยังไม่ถึงเปิดฤดูกาลก็ไปซบวงอื่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีทางเพจหมอลำสตอรี่นะคะ ทุกคนได้มีการเอามาลงเยอะมากๆกับเหตุการณ์นี้ ได้มีการมาไล่ไทม์ไลน์ให้เราได้ฟังด้วยนะคะไทม์ไลน์ก็คือเมื่อปี 66 เนี่ยทางเชอรี่ปิยพรได้เป็นประกาศออกไปเป็นนักร้องอิสระ 2 เมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ได้มีการหวนกลับมาเป็นนางเอกหลักของวงหมอลำเสียงแจ๋วและ 3 วันที่ 15 สิงหาที่ผ่านมาประกาศอำลาด้วยเหตุผลส่วนตัว กราบลาหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ และ 4 วันที่ 16 วันนี้นั่นเองนะคะ ได้มีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ทำให้ชาวเน็ตนี่ลุมสาปส่งเลยว่าจะไม่ดูจะไปอยู่วงไหนก็ไม่ดูแล้วทำไมทำพฤติกรรมแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็แห่ save ไปทางพี่แต้วสุกัญญาแล้วก็ส่งกำลังใจไปค่ะทุกคนสำหรับทางบอสตั้มนะคะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้นะคะบอสตั้มได้มีการมาโพสต์ไว้บอกว่าดราม่าเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ ส่วนการโยกย้ายก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกัน เกรียงไกรก่อตั้งวงยังไม่ได้ออกงานด้วยซ้ำมีศิลปิน ลงจากวงเหมือนวงอื่นเช่นกัน และไปเปิดตัวในวงใหม่เช่นกัน แม้จะเซ็นสัญญาแล้วก็ตาม เพราะว่าเกรียงไกรก็มีพระเอกหลักออกไปเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน ประเด็นที่เกรียงไกรเนี่ยไม่จำเป็นต้องดิ้น มีหน้าที่พัฒนาต่อไป ก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้บริหารยังมีเรื่องให้จัดการอีกเป็นร้อยเป็นพัน จะให้มาดิ้นหาคนผิดคนถูกคงไม่สิ้นสุด ผู้บริหารมีหน้าที่ที่จะจัดการเรื่องที่ไม่ปกติ ส่วนเรื่องนี้ก็จัดการไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยรับของเขามาเขาก็จัดการไม่ได้เช่นกัน ก็เพราะมันเป็นเรื่องที่ปกติ นั่นก็คือเรื่องการโยกย้ายศิลปิน แล้วก็เรื่องดราม่าการเปลี่ยนย้ายวงนะคะ อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของทางบอสตั้ม แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ภายใต้โพสต์ของบอสตั้มเนี่ยเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนก็บอกว่าถูกต้องนะสำหรับคำที่บอสตั้มได้มีการเอามาโพสต์ไว้ เป็นความคิดของผู้บริหารที่ดีมีแนวคิดที่ดีมากๆนะคะ ทุกคนก็กลายเป็นว่าเสียงมันแตกเนาะว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะ แล้วทางพี่แต้วสุกัญญาเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว บอกว่าสู้เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง สู้เพื่อความฝัน สู้เพื่อรับคำดูถูก สู้เพื่อวันข้างหน้า สู้เพื่ออนาคต สู้เพื่อแฟนๆที่รอชมผลงานด้านหน้าเวทีหมอลำเสียงแจ๋ว ขอยืนหยัดรับใช้ฝากแฟนๆช่วยเมตตาค่ะ คือนางเอกหลักได้ลาลงจากวงแล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ด้วยความที่เป็นหมอลำวงใหม่ ก็ต้องให้ความยึดมั่นกับทางเจ้าภาพที่ได้จ้างไว้แล้ว แล้วเจ้าภาพที่จ้างไว้แล้วต้องการเชอรี่ปิยพรอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาได้มีการลงจากวงไปอยู่เกรียงไกรอีสานศิลป์แล้วสำหรับชาวเน็ตที่บอกว่าออกมาสาบออกมาดราม่ากันสนั่นหวั่นไหวนะคะ ทุกคนก็อาทิเช่น บางคนก็บอกว่าอยู่ให้ครบถึงปิดวงในเด้อล่ะนะคะ ทุกคนบางคนก็บอกว่าอยู่ไหนก็ไม่ดังหรอก ครบทุกวงอย่างคนนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าคนหาเงินตัวจริงเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงแจ๋วสู้ๆ คือทำงานรับจ้างก่อสร้างนั่นแหละ เปลี่ยนถ่ายกันไป ตรงไหนรายได้ดีก็ไปตรงนั้นมันเป็นเรื่องปกติ เงินเขียนแบบนี้ไหมครับนะคะคนบอกว่าทางวงเกรียงไกรได้มีการ ซื้อตัวศิลปินไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าเกรียงไกรเนี่ยก็โหยืนหนึ่งเลย ในเรื่องการซื้อศิลปินก็คือดราม่าเรื่องซื้อตัวศิลปินนั่นแหละ แต่ดีลลับที่หลายคนว่าเนี่ยมันมีจริงไหมอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นภายใต้หลังบ้าน แต่มันน่าตกใจตรงที่ว่าลงจากวงยังไม่ถึงวันไปโผล่ซบอีกวงหนึ่งจึงทำให้ FC เนี่ยโอ้โห ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากที่ทางบอสตั้มออกมาชี้แจงก็มีหลาย ๆ ฝ่ายออกมาโต้เช่นเดียวกันว่า ขอถามตั้มหน่อยนะ ว่า ทำไมบอสตั้มเนี่ย ถึงได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ใช่คนเดียวที่อยู่อดีตหมอลำเสียงวิหกหรือเปล่านะคะ ทุกคน มันมีดราม่าก็เพราะเวลาลาลงเมื่อวานเนี่ยแต่เปิดตัววันนี้นี่แหละมันถึงเป็นดราม่า เชอรี่ปิยพรร้อยวงนะคะ ทุกคนก็กลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมา ฉันไม่รู้จักเชอรี่คือใครไม่เห็นจะดังเลย แล้วคนก็บอกว่าไปกองกันอยู่วงเดียวจะรอดูว่าเปิดฤดูกาลจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็น 2 มุมของทาง 2 ผู้บริหารนั่นก็คือเสียงแจ๋วแล้วก็ทางเกรียงไกรนะคะบอสตั้มแล้วก็พี่แต้วนะคะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ แล้วทางเชอรี่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรไหมเชอรี่ยังเงียบนะคะเชอรี่ไม่ได้มีการออกมาอธิบายอะไรอีก หลังจากที่ลงจากวงไปแล้วก็มาแชร์โพสต์ที่เปิดตัวแค่นั้นจบนะคะ ไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ ไม่ได้มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้นะคะ ทุกคนชาวเน็ตก็กัดกันต่อไปนะคะ อันไหนดีก็ว่าดี อันไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทุกคน ต่อไปก็สนับสนุนใครชอบวงไหนก็วงนั้น เพราะว่าสองวงนี้ก็เป็นวงที่เพิ่งเป็นวงน้องใหม่นะคะ ปีที่1เท่านั้นเลยยังไม่เห็นผลงานยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ใครชอบอันไหนก็ไปอันนั้นนะคะ ทุกคนแล้วยังไม่รู้เลยวงไหนงานน้อยงานเยอะนะคะ ทุกคนแล้วก็ ยังไม่ทราบเลยว่าวงไหนจะร่วงหรือจะปังหรือจะปังทั้งสองวง อันนี้ก็รอชมกันมันเป็นการตัดสินใจของทางศิลปินตัวศิลปินอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาตัดสินใจไปอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคนแต่ก็ถือว่า safe นะคะส่งกำลังใจไปทางเสียงแจ๋วด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจไปทางเกรียงไกรด้วยที่โดนดราม่ากระหน่ำเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะใครย้ายไปอยู่วงก็ซื้อตัวศิลปินอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่โดนตราหน้ามาตลอดนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ